รัชกาลที่6กับเจ้าฟ้าจักรพงศ์ความขัดแย้งอันเนื่องจากเหตุการณ์กบฏรอสหนรอสากบฏรอสหนสเนี่ยเป็นความพยายามเปลี่ยนแปลงการปกครองแบบสาธารณรัฐนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช2455ในต้นรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโดวยสาเหตุนีเกิดจากในทหารและก็ปัญญาชนกลุ่มหนึ่งไม่พอใจต่อการปกครอง ในแบบสมบูรณาญาสิทธิราชนะครับแล้วก็การบริหารราชการของลนกล้าวราชการที่6ครับในเหตุการณ์กบฏรอสหนึอสมเนี่ยสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภัวนาฏกรมมาหลวงพิสนุโลกประชานาถทรงเป็นบุคคลสำคัญครับที่ดำเนินการจัดการกับกลุ่มกบฏนี้มาตั้งแต่การวางแผนการจับกลุ่มการเข้าจับกลุ่มแล้วก็การตั้งคณะกรรมการพิเศษเพื่อพิจารณาคดีครับ จึงทรงตระหนักถึงปัญหาและก็ข้อเรียกร้องของทหารและพระองค์เนี่ยยอมรับในความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นด้วยนะครับสมเด็จเจ้าฟ้าจาักรพงษ์ภูวานาถเนี่ยทรงพยายามกราบบังคมทูลรัชกาลที่6ครับให้ทรงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลักการบางอย่างหรือว่าการดําเนินงานบางอย่างเพื่อให้สอดคล้องกับสภาวะการที่เปลี่ยนแปลงไปนี้ครับแต่ทว่าความพยายามของพระองค์เนี่ยไม่ค่อยเป็นผลสําเร็จครับเพราะไม่ได้รับพระราชกระแสต,ตอบจากรัชกาลที่6 หรือถ้าทรงมีพระราชกระแสตอบก็หมายความว่าทรงมีแนวพระราชดำริที่ไม่เห็นด้วยกับคำกราบบังคมทูลนั้นๆล่ะครับเรื่องราววันนี้ผมจะเอาความขัดแย้งระหว่างสองพระองค์ก็คือรชัชกาลที่6กับเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถที่เกี่ยวกับเหตุการณ์กระบฏรอส130มาเล่าสู่กันฟังคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่าครับเรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆที่ผมปิงปองนะครับ เอามาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านครับพบกันเป็นประจำทาง YouTube c h anel ของคนติดเล่าพอดแคสต์ a c e b o o k และติก To อในชื่อคนติดเล่าครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามรวมถึงกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนทาง YouTube ด้วยนะครับชมคลิปแล้วถ้าจะกรุณากดไลค์ในแต่ละคลิปด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับรวมไปถึงถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์จะกรุณาแชร์กันต่อในวงกว้างก็จะขอพระคุณมากๆทีเดียวครับ เรื่องราวในวันนี้มาจากเอกสารหลายชิ้นมากทีเดียวนะครับแล้วก็โดยเฉพาะบทความจากหนังสือ2 4 7 5รารชดรพลิกแผ่นดินที่เขียนโดยคุณนริจจรัจญ,ญาวงนะครับเหตุการณ์กบฏรอสหนอมเนี่ยมีเรื่องที่น่าจะเป็นต้นเหตุอยู่หลายเรื่องทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเรื่องของกองทัพคร,รับกองทัพเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ได้รับงบประมาณแผ่นดินมากที่สุดตลอดรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ รายจ่ายด้านการป้องกันประเทศเนี่ยพุ่งสูงขึ้นจากการขยายขนาดกองทัพและก็การจัดระเบียบราชการคิดเป็นร้อยละ24.3เลยนะครับในขณะที่ค่าใช้จ่ายเพื่อพัฒนาประเทศด้านอื่นๆเนี่ยเช่นด้านเกษตรกรรมในเพียงร้อยละ3.2ครับการศึกษาเนี่ยร้อยละ2.1และก็การพาณิชย์เนี่ยร้อยละ0.1เลยนะครับคุณนางสมัยนั้นก็ยังมีอคติต่อการรับเงินทุนและก็ให้สัมปทานกับชาวต่างประเทศครับ นั่นก็ทำให้เงินทุนในสยามเนี่ยมีน้อยมากแหะครับและเอกสารในรัชากาลร,ระบุนะครับว่าได้สืบทราบว่ามีการจัดตั้งสมาคมที่มีชื่อเรียกกันว่าอนาคิสนะครับมีสมาชิกราวๆสัก8 0 0ร้อ0ถึงหนึ่คนครับสภาวะข้างต้น,นทำให้สมาคมอนาคิสเนี่ยมองว่าระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชเนี่ยเป็นต้นเหตุครับความที่รัชากาลที่6สเนี่ยทรงโปรดปราน เรื่องส่วนพระองค์มากๆนะครับเช่นการเล่นโขนเล่นละครแล้วก็มีความใกล้ชิดกับเหล่ามหาดเล็กครับทําให้มหาดเล็กเป็นหน่วยราชการที่เติบโตวรวดเร็วกว่าข้าราชการหน่วยอื่นๆนะครับและแต่ละปีเนี่ยมีมหาดเล็กได้เลื่อนบรรดาศักดิ์มากกว่าในทหารซะอีกนะครับและข่าวการพระราชทานเงินถุงวันเกิดจํานวน100ช่างให้แก่เจ้าพระยารามราคบเนี่ย ทำให้เกิดปฏิกิริยาโต้อตอบอย่างรุนแรงครับจากทหารซึ่งบอกว่าพระเจ้าแผ่นดินรักคนใช้มากกว่าครับให้เงินทีละตั้งร้อยช่างหมายความว่าอย่างไงนะครับแล้วก็พระเจ้าแผ่นดิน,เ,นเอาแต่เล่นโขนเอาเงินมาสร้างบ้านซื้อรถให้มหาดเล็กทําไมพระราชาองค์นี้จึงโปรดมหาดเล็กแต่ผู้หญิงเนี่ยไม่ชอบเลยเป็นปฏิกิริยาตอบโต้จากทหารในช่วงนั้นน่ยนะครับมีเอกสารครับที่เขียนโดยร้อยเอกขุนทวยหารพิทักษ์ หรือว่าร้อยเอกเหลงสีจัน์นะครับซึ่งเป็นหัวหน้าคณะกะบฏรอสหรอสเนี่ยได้เขียนบันทึกเรื่องความเสื่อมทรามและความเจริญของประเทศนะครับในบทความของคุนทวย่อนพิทักษ์นี่บอกว่าคนสอพลอนั้นมีอยู่สองจำพวกจำพวกหนึ่งทำการให้กษัตริย์โดยตรงอย่างเช่นข้าทาสและพวกบริวารของกษัตริย์เป็นต้นอีกจำพวกหนึ่งนั้นแม้ว่าจะมีหน้าที่ตั้งแต่งให้ทำงานสำหรับรัฐบาลก็จริง แต่เอาเวลาไปใช้ในทางสอบพอซะหมดส่วนการที่ออฟฟิศนั้นถึงแม้ว่าจะบกพร่องแลเสียหายอย่างไรก็ไม่ต้องคิดขอแต่ให้ได้ใกล้ชิดกลิ้งเกลือกอยู่กับฝาบาทก็แล้วกันความดีความชอบจะไปข้างไหนเสียประเดี๋ยวได้ลาบประเดี๋ยวได้ยศฝ่ายพวกที่มัวหลงทำการอยู่อย่างออฟฟิศก็ต้องอดโซไปตามกันบางคนก็ติเตียนว่าคนเหล่านีโ้โง่ไม่รู้จักหาความดีความชอบใส่ตัวมัวนั่งมุดหัวอยู่แต่ในออฟฟิศ ข้อความนี้สะท้อนความขับแค้นที่มีต่อเหล่าข้าราชสำนักเป็นอย่างดีนะครับนอกจากนี้ยังเขียนวิจารณ์ความชั่วร้ายของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชไว้ด้วยนะครับค่อนข้างรุนแรงทีเดียวครับคุณผู้ฟังครับเขียนอย่างนี้ครับบอกว่ากษัตริย์จะกระทําการชั่วร้ายอย่างหนึ่งอย่างใดก็ทําได้เพราะไม่มีใครขัดขวางกษัตริย์จะกดขี่และเบียดเบียนราษฎรให้ได้ความทุกข์ยากด้วยประการหนึ่งประการใดทุกอย่างราษฎรที่ไม่มีความผิดกษัตริย์ จะเอามาเคี่ยนตีหรือฆ่าฟันและจองจำได้ตามความพอใจทรัพสมบัติและที่ดินของรัศดรนั้นกษัตริย์จะเบียดเบียนเอามาเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวได้โดยไม่มีขีดขั้นเช่นอย่างไล่ที่ทำวังเป็นต้นเงินประโยชน์สำหรับแผ่นดินที่เก็บได้มานั้นกษัตริย์จะรวบรวมเอามาบำรุงความสุขความรื่นเริงใส่ในส่วนตัวส่วนพระญาติวงหรือกอบโกยให้ข้าทาสบ่าวและเอามาบำเรอพวกประจบประแจงสอพลอมากน้อยเท่าใดก็ได้ โดยไม่มีขีดขั้นเพราะฉะนั้นเงินที่ใช้ในการบำรุงบ้านเมืองจึงไม่มีเหลือก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็เหตุเคี่ยนตีที่ระบุในเอกสารดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นจริงนะครับเกิดขึ้นในสมัยที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและยังทรงลำรงพระยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครับตอนนั้นเน่ยเมื่อทหารชั้นในดาบคนหนึ่งสังกัดกรมทหารราบที่สองครับแต่งนอกเครื่องแบบออกไปเที่ยวแถวสะพานมขวานนะครับ แล้วก็เกิดผิดใจกับทหารมหาดเล็กในสมเด็จพระบรมเกี่ยวกับแม่ค้าไข่มากครับถูกมหาดเล็กตีศีรษะก็จึงวิ่งไปรายงานร้อยเอกโสมซึ่งเป็นผู้บังคับกองร้อยนะครับขณะเดียวกันนายมหาดเล็กคนนั้นก็ยังตามไปร้องท้าอยู่ที่หน้ากรมครับร้อยเอกโสมกับนายดาบผู้ถูกตีเนี่ยแล้วก็ยังมีนายร้อยตรีอีกหนึ่งคนจึงออกไปหักกิ่งต้นก้ามปูที่หน้ากรมเนี่ยไล่ตีมหาดเล็กผู้มาร้องท้าครับขณะที่กําลังชุลมุนอยู่นั่นน่ะ พลทหารอีกสองคนมาเห็นข้าวครับจึงเข้าสมทบด้วยครับมหาดเล็กก็เลยกลายเป็นถูกรุมนั่แหละครับซูไม่ได้ก็วิ่งหนีเข้าไปในวังปารุสกวันครับไปทูลฟ้องสมเด็จพระบรมก็คือศทีห6ในขณะที่ยังเป็นพระบรมโอรสาธิราชอยู่นะครับก็จึงรับสั่งให้ผู้บังคับการกรมสอบสวนเนี่ยร้อยเอกโสมก็รับสารภาพครับพระองค์จึงนำความขึ้นกรมคมทูลพระบรมชนกก็คือศทีห5นะครับให้ทรงเคี่ยนหลังทหารเหล่านั้นครับ แต่วัชระที่5เนี่ยไม่ทรงเห็นชอบนะครับทั้งเจ้านายผู้ใหญ่หลายพระองค์นะครับเช่นกรมหลวงราชบุรีดิเรกธิตก็ไม่ทรงเห็นด้วยครับเพราะว่าการเคี่ยนหลังเนี่ยเป็นจารีตนครบาลที่ตอนนั้นน่ะเลิกใช้ไปแล้วนะครับควรใช้กฎหมายอาญาที่ประกาศใช้อยู่มากกว่าแต่สมเด็จพระบรมไม่ยอมครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงจำพระไทยต้องอนุมัติให้เคี่ยนตามที่ทูลขอครับก็ปรากฏว่าคนถูกเคี่ยนหลังก็คือเลือดอาบครับ ร้อยเอกโสมเนี่ยถึงกับสลบคาคือไปเลยนะครับเรื่องนี้สร้างความกระเทือนไปทั้งหน่วยทหารในพระนครครับนักเรียนในร้อยทหารบกถึงกับหยุดเรียนเพื่อประท้วงนะครับและครั้งนั้นเองครับที่เจ้าฟ้าจากกาักรพงศ์ูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถเนี่ยซึ่งเป็นเสนาธิการทหารบกเนี่ยต้องพยายามปลอบโยนและก็ไกล่เกลี่เรื่องนี้นะครับในที่สุดก็สงบลงครับแต่ในใจนั้นเป็นความขมขื่นนะครับของทหารหลายคนทีเดียวครับ สมเด็จเจ้าฟ้าจาัก,กรพงษ์พัวนานท่งตระหนักนะครับถึงพลังของคนกลุ่มใหม่เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยทรงมีความเข้าใจครับในสภาพของปัญหาร่วมกับกลุ่มกบฏนะครับมีบันทึกเอาไว้นะครับบอกว่าคณะปฏิวัติจึงใคร่ทูลขอพระราชวิจารณญาณได้ทรงเห็นใจประชาธิปไตยคณะทหารผู้เห็นแก่ชาติจึงจำต้องรวบรวมกันขึ้นเป็นกลุ่มก้อนเขาแก้ไขสถานการณ์ของบ้านเมืองซึ่งทูลกระหม่อมอันนี้หมายถึงสมเด็จเจ้าฟ้าจัก,กรพงษ์พัวนานะครับ ทรงทราบอยู่แก่พระไทยแล้วและก็หวังในพระกรุณาของทูลกระหม่อมด้วยจึงจะนำความสำเร็จมาสู่ประเทศด้วยดีเพราะทูลกระหม่อมเป็นพระราชอนุชาที่ทรงไว้วางพระ,ะราชฤทัยในองค์พระประมุขตลอดมาสมเด็จเจ้าฟ้าจาัก,กรพงษ์บัวนาเนี่ยทรงตรหนักดีครับว่าต้องปรับปรุงการบริหารราชการสมัยครับเพื่อให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น,นครับก็คือรัษฎรเนี่ยมีความรู้มากขึ้นมีคนภายนอกเข้ามาปะปนกับรัษฎรไทยแท้ ซึ่งคนต่างชาติมีความคิดที่จะค้นคว้าหาสิ่งที่ดีที่ชั่วนะครับก็เลยพาให้คนไทยแท้นคิดไปด้วยครับพวกทนายความต่างๆซึ่งหากินในทางพลิกกฎหมายเนี่ยทำให้รัษฎรเห็นชัดว่าพระราชกําหนดกฎหมายเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ต้องเชื่อมัน่นดุดคำพีพระศษษาสนาครับรนนัษฎรขาดความเชื่อมั่นในพระราชบายครับทั้งเกิดมีนายราษฎรเกิดขึ้นครับนอกจากพระมหากษัตริย์รวมถึงข้าราชการที่หย่อนการทํางานลงครับเห็นว่าตนมีอานาจ แสวงหาแต่ประโยชน์ส่วนตนครับและการเข้ามาของหนังสือพิมพ์นะครับโดยเฉพาะหนังสือพิมพ์จากต่างประเทศและก็หนังสือพิมพ์ที่ตั้งขึ้นโดยผู้ที่คอยแต่จะพัดให้คนที่มีความคิดในทางผิดแทบจะเสมอเสมอครับสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงษ์โหนาตก็เลยทรงมีจดหมายเรื่องการจัดการเปลี่ยนแปลงราชการแผ่นดินครับเมื่อเดือนมิถุนายนในรศ131สอนะครับทรงถวายคําแนะนําเป็นข้อข้อนะครับ สรุปแบบนี้ครับบอกว่าข้อแรกทรงมีความเห็นครับว่าข้าราชการเนี่ยประพฤติตัวเป็นนายราษฎรขึ้นเองครับเกิดเป็นอิสระใหญ่ลืมเสะวะตนเป็นแต่ข้าครับถ้ามีสิ่งใดที่ไม่พอใจตนเนี่ยกลับจะออกความเห็นติเตียนพระราโชบายและก็ชักนําให้ราษดรคิดผิดไปซะด้วยซ้ำครับเรื่องนี้ทรงเห็นว่าพระมหากษัตริย์มีพระราชอำนาจในการปกครองบ้านเมืองแต่เพียงพระองค์เดียว ต้องออกพระราชกฤษฎีกากำหนดอำนาจของข้าราชการว่าจะต้องรู้ตนครับว่าเป็นแต่เพียงผู้ดำเนินพระราโชบายนะครับเป็นค่าคนใช้ของพระมหากษัตริย์ครับไม่มีความชอบธรรมของตนเองอย่างหนึ่งอย่างใดเลยครับทำผิดต้องมีโทษออกจากราชการทันทีไม่มีการอารมุมอโวยครับและก็ไม่ให้มีข้าราชการรับเงินเดือนเปล่า,ลาโดยไม่ทำงานอะไรเลยครับ ข้อที่2นั้นทรงบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าต้องวางหลักการแก่ข้าราชการว่าพระมหากษัตริย์ทรงปกครองบ้านเมืองสําหรับความสุขของรัษฎรเท่านั้นไม่ใช่ทรงมีพระราชดำริถึงความสุขและประโยชน์ส่วนพระองค์เลยเพื่อให้ข้าราชการทุกระดับชั้นเนี่ยมีความคิดเช่นเดียวกันนี้ทั้งหมดครับเพื่อให้ทํางานอันจะก่อประโยชน์แก่ราษฎรไม่เอาตอนเองเป็นที่ตั้งทรงยกตัวอย่างเรื่องการจดทะเบียนที่ดินครับซึ่งรัฐบาลเนี่ยจัดขึ้นเพื่อความสะดวกแก่ราษฎรแต่ปรากฏว่ารัษฎรเดือดร้อนครับ มีแต่ข้าราชการที่ได้รับความสะดวกเท่านั้นข้อที่3เนี่ยทรงบอกว่าต้องการหนทางแสดงความคิดเห็นของรัฐบาลให้ราษฎรทราบอยู่เสมอครับว่าจะดําเนินการอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าปกปิดอย่างที่เป็นมาโดยตลอดทรงเสนอให้นําคําสั่งคําชี้แจงพระราชกําหนดกฎหมายข้อบังคับ ใดๆก็ตามครับที่มาจากราชการเนี่ยนำลงเผยแพร่ลงในหนังสือพิมพ์ของรัฐบาลนะครับหรือหนังสือพิมพ์ที่อยู่ในมือของรัฐบาลเพื่อให้รัษฎรเนี่ยรู้กันโดยทั่วครับอันจะเป็นประโยชน์ต่อทางราชการเองข้อนี้ก็พูดถึงงานประชาสัมพันธ์นั่นแหละครับและข้อที่4ก็คือควรให้มีพระราชบัญญัติเรื่องหนังสือพิมพ์ครับก็คือควบคุมนะครับแต่ว่าให้เป็นไปทางอ่อนที่สุดไม่ใช่กำราบอย่างแข็งขันนะครับนี่คือ4ข้อที่เจ้าฟ้าจักรพรมภูวนาทรงทูล รัชการที่6นะครับว่าคงจะต้องเปลี่ยนเรื่องเหล่านี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับรัชการที่6เนี่ยไม่ได้มีพระราชกระแสตอบรับนะครับในเรื่องสําคัญสําคัญครับทรงมีพระราชกระแสตอบเพียงแต่ว่าได้รับความดําริของเธอที่ส่งมาในหน้าที่องคมนตรีนั้นในวันนี้แล้วที่คิดแลแสดงความเห็นมาในเรื่องหนังสือพิมพ์นั้นเป็นข้อควรดรําริเพราะฉะนั้นถ้าได้นําปัญหาข้อนี้เสนอในที่ประชุมเสนาบดีต่อไปแต่ในวันจันทร์หน้านี้ยังไม่มีประโยชน์ เพราะกรมดำรงยังไม่กลับวันจันทร์ต่อไปเห็นจะได้ท่านตอบมาในข้อสุดท้ายคือข้อ4อย่างเดียวนะครับแล้วก็ดูไม่ค่อยเร่งรัดเท่าไหร่นะครับอีกปัญหาที่เป็นเรื่องสําคัญมากเลยครับก็เป็นเรื่องของเสือป่าปัญหาสําคัญก็คือกิจการเสือป่าที่เห็นว่าเป็นกิจกรรมที่ตั้งซ้ําแล้วก็แข่งกับทหารครับรวมทั้งสิ้นเปลืองงบประมาณแม้ว่าจะเป็นเงินส่วนพระองค์ก็ตามนะครับ แต่ว่าสมเด็จเจ้าฟ้าจาักรพงษ์บัวนาเนีนะ่ยจึงกราบทูลรัชกาลที่6เมื่อเดือนมีนาคมรศ130นะครับถึงข้อบกพร่องของกิจการเสือป่านะครับทรงบอกว่าหลักของการคือเกี่ยวด้วยพระราชลำริแล้วดีอย่างยิ่งทั้งสิน้นแต่ทางการที่ดําเนินไปยังมีข้อบกพร่องอยู่มากครับท่านบอกอย่างนี้ครับว่ามีการบังคับให้เป็นเสือป่ามีคํากล่าวว่าถ้าใครไม่เป็นเสือป่าแปลว่าไม่จงรักภักดีต่อพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การเสือป่าเนี่ยเป็นใหญ่กว่าราชการถ้าจะให้ได้ดีแล้วแม้ราชการจะบกพร่องหากทางเสือป่าดีอยู่ก็ไม่เป็นไรปัญหาต่อไปเนี่ยท่านบอกว่าส่วนใหญ่จะโปรดแต่งตั้งเฉพาะข้าราชสำนักให้มีตำแหน่งในกองเสือป่าเดิมเนี่ยเข้าใจว่าการเข้าเป็นเสือป่าจะมีโอกาสใกล้ชิดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั่วหน้ากันหากในทางปฏิบัติเนี่ยมีการแบ่งชนชั้นในบรรดาสมาชิกเสือป่าสมาชิกเสือป่าบางพวกไม่ได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเลยครับ ปัญหาต่อไปก็คือสมาชิกเสือป่าต้องฝึกทุกวันและการฝึกก็เป็นเพียงการเดินไปมาไม่เกิดประโยชน์เหน็ดเหนื่อยซะเปล่าครับแล้วก็ต้องเสียเงินจุกจิก,จกทั้งค่าเครื่องแต่งตัวเครื่องใช้ค่าเรียรายแล้วก็ค่าปรับต่างๆนะครับจะต้องออกไปซ้อมรบไกลครับและการซ้อมรบก็ไม่ได้จริงจังเหน็ดเหนื่อยเปล่ปาๆกลับมารับราชการก็ไม่ใครจะได้ครับอันนี้สืบเนื่องมาจากการซ้อมรบเสือป่าที่พระปฐมเจดีนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ปีเดียวกันนั้นแหละครับรัชการที่หกทรงมีพระราชประสงค์ขอให้สมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาาเนะี่ยทรงอนุญาตให้ข้าราชการกระทรวงกลาโหมที่เป็นสมาชิกเสือป่าเนะี่ยไปซ้อมรบครับซึ่งเรื่องนี้สมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาาเนะี่ยทรงมีความเห็นไม่ตรงกันนะครับไม่เห็นด้วยกับพระราชประสงค์นี้ครับดังที่ทรงมีหนังสือเวียนถึงข้าราชการในกระทรวงกลาโหมนะครับบอกว่าจะให้ในายทหารไปซ้อมรบทั้งหมดนั้นเป็นไปไม่ได้ห้ามทหารในกรมเสนาธิการ กรมแผนที่กรมปลัดกองทบบกไปซ้อมรบกับเสือป่าเพราะมีงานอยู่เต็มมือแล้วทั้งนั้นส่วนกรมอื่นๆแล้วแต่หัวหน้าจะอนุญาตทรงย้ำเตือนนะครับว่าแต่ไม่ให้เสียราชการในกระทวงไปนันขาดหัวหน้ากรมไม่ว่ากรมใดก็ไปไม่ได้เพราะจะเสียราชการซึ่งเรื่องนี้รัชการที่6ทรงมีพระราชกระแสวินิจฉัยตอบโต้อ,อย่างยืดยาวเป็นเชิงน้อยพระไทยครับที่บรรดานายทหารไม่เข้าใจพระองค์ รวมทั้งชี้แจงปัญหาต่างๆพร้อมกับออกพระองค์ว่าขออย่าให้สําคัญไปกว่าฉันดื้อดันไม่ยอมรับผิดซึ่งต่อมาเนี่ยกิจการเสือป่าก็ไม่ได้รับการปรับปรุงแก้ไขแต่อย่างไรนะครับหากกลับส่งส่งเสริมกิจการเสือป่ายิ่งยิ่งขึ้นไปอีกหรอกครับเรียกว่าคานไปก็ไม่ได้ผลครับและปัญหาที่ทําให้เกิดเหตุการณ์รศ .130 อสอ, 130. อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องส่วนพระองค์ของพระองค์ท่านครับจากคาให้การของกลุ่มกบฏบางคนเนี่ยได้กล่าวพาดพิงพระาัจรยวัตร และพระราชการณียกิจของในหลวงรัชกาลที่6ครับที่โปรดการเล่นโขนละครเสือป่าทําให้สิ้นเปลืองพระราชทรัพย์ไม่เอาใจฝักใฝ่ในราชการครับข้าร,ราชการผู้อื่นทําอะไรก็ไม่โปรดเท่ากับมหาดเล็กในพระองค์ซึ่งได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์และก็เงินเดือนมากครับสมเด็จเจ้าฟ้าจาัก,กรพงษ์ภูวนาได้ทรงรวบรวมข้อคิดเห็นและความต้องการทั้งจากนายทหารที่ถูกจับและก็ทหารทั่วไปแล้วนําความขึ้นกราบบังคมทูลรัชกาลที่6 เมื่อเดือนมีนาคมรศสอ130นะครับมีความบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าอย่าว่าแต่ Republic เลย a า l i ม m นต์ก็ไม่ต้องมีขอแต่ข้อความบางอย่างเช่นให้มีการเสด็จออกได้เฝ้าแหนวีกละสองครั้งเรื่องสัญญาบัตรขอให้สม่ำเสมอข้าราชการในพระราชสำนักได้รับพระราชทานสัญญาบัตรในปีหนึ่งตั้ง3ครั้งก็มีแต่คนอื่นไม่ได้มีแต่ประกาศในราชกิจจาขอให้ผ่อนเรื่องเสือป่าที่พวกเสือป่าเองก็เบื่อนั้น ดังนี้เป็นต้นข้อเสนอส่วนที่เกี่ยวกับพระราชจริยวัตรและก็พระราชกรณียกิจเนี้ยสมเด็จเจ้าฟ้าจาักรพงษ์ภวนาเนี่ส่งเสนอให้ข้าราชการได้เข้าเฝ้าเป็นเวลาสองวันต่อสัปดาห์นะครับซึ่งพระองค์เนี่ยได้ทรงชี้แจงให้บรรดานายทหารไปเฝ้าทูลรองทุลีพระบาทได้ตามที่ต้องการครับระเจ้าที่6เดชทรงมีพระราชหัถเลขาตอบอย่างยืดยาวว่าในการเสด็จออกให้เฝ้าแห่นั้นเนี่ยทรงสังเกตว่ามีทหารไปเฝ้าน้อยครับแล้วก็ซ้ำหน้ากันอยู่เสมอ เมื่อทรงตั้งเสือป่าก็ทรงมีพระราชประสงค์ให้ข้าราชการไปเข้าเฝ้าโดยทั่วหน้ากันครับแต่บรรดาในทหารเนี่ยไม่เข้าใจในพระราชประสงค์แม้จะให้พระองค์เสด็จออกอาทิตย์ละหลายครั้งก็ทรงทําได้นะครับส่วนเรื่องพระราชทานสัญญาบัตรแก่ข้าราชการในราชสำนักบ่อยกว่าข้าราชการอื่นนั้นทนระงยอมรับว่าข้าราชการอื่นได้รับช้าครับแต่ข้าราชการสำนักได,ได้รับเร็วก็เพราะไม่ต้องรอถามเจ้ากระทรวงแล้วก็เป็นส่วนต่างหากที่ไม่เกี่ยวข้องกับราชการแผนกอื่นครับ ทรงอธิบายว่าข้าราชํากเหล่านี้เงินเดือนน้อยจึงต้องทรงบำรุงน้ำใจด้วยยศทรงเน้นว่าฉันก็มีอำนาจอันชอบธรรมที่จะพูดตามความเห็นของฉันเหมือนกันเหตุการณ์กบฏรอสร้อยสาในครั้งนั้นเนี่ยคณะผู้ก่อการเนี่ยรวมตัวกันเป็นครั้งแรกเมื่อ13มกราคม2 4 5 5นะครับประกอบด้วยผู้ร่วมคณะเริ่มแรกจํานวน7คนครับและเมื่อมีการประชุมกันหลายครั้งที่สุดคณะผู้ก่อการนัก็วางแผนที่จะก่อการในวันที่1เมษายน อันเป็นวันขึ้นปีใหม่ในตอนนั้นนะครับแล้วก็เป็นวันพระราชพิธีถือน้ําพระพิพัฒน์สัตยาครับผู้ที่จับสลากว่าต้องเป็นคนลงมือปลอบปลงพระชนเนี่ยก็คือร้อยเอกหลวงสินาฏโยธารักษ์นะครับหรือว่ายุทธคงอยู่ครับเกิดเกรงกลัวความผิดครับจึงนําความไปแจ้งกับหม่อมเจ้าพันประวัติผู้บังคับการกรมทหารช่างที่หนึ่งรักษาพระองค์ครับแล้วก็พากันนําความไปแจ้งเจ้าฟ้าจักรพงษ์บัวนาถกรมหลวงพิษนุโลกประชานาศครับ ซึ่งพระองค์ในพิโรธมากนะครับถึงกับจับคณะผู้ก่อการโยนใส่ห้องขังแล้วก็กระชากอินทนูที่ติดอยู่บนเครื่องแบบที่บาเ่ยด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองเลยนะครับพอความทราบไปถึงพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวตอนนั้นนะประทับอยู่ที่พระราชวังสนามจันทร์ที่นครปฐมนะครับคณะทั้งหมดจึงถูกจับกุมตั้งแต่วันที่27กุมภาพันธ์ครับแล้วก็ถูกส่งตัวไปคุมขังที่คุกกองมหานตโทษที่สร้างขึ้นใหม่ครับถูกสารทหารพิจรารณา ให้ประหารชีวิต3คนครับจำคุกตลอดชีวิต20คนและก็จำคุกนานลดหลั่นกันตามความผิดโทษที่น้อยที่สุดคือจำคุกกำหนด12ปีครับในข้อหาก็คือเปลี่ยนแปลงราชประเพณีการปกครองของพระราชะอาณาจากักรและทำการกรบฏประทุษสลายพระเจ้าแผ่นดินแต่ก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวสักการที่6นะครับทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยครับว่าความผิดของพวกเขาเหล่านี้ มีข้อสำคัญที่จะกระทำร้ายต่อตัวเราเราไม่ได้มีจิตพยาบาทอาฆาตมาร้ายต่อพวกนี้เห็นควรที่จะลดหย่อนผ่อนโทษโดยฐานการุณาซึ่งเป็นอำนาจของพระเจ้าแผ่นดินจะยกให้ได้ดังนั้นผู้ที่มีชื่อถูกประหารชีวิต3คนจึงได้รับการลดโทษลงมาเป็นจำคุกตลอดชีวิตนะครับและผู้ที่มีชื่อถูกจำคุกตลอดชีวิต20คนเนะี่ยก็ให้ลดโทษลงมาเหลือจำคุก20ปีครับ และอีก68คนซึ่งมีโทษจำคุกต่างๆกันนั้นก็ให้รอการลงอาญาไว้ครับภายหลังจากการจับกลุ่มกลุ่มกบฏเนี่ยสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถได้ทรงสนทนากับมิสเตอร์นอตนะครับอุปทูตฝรั่งเศสประจำสยามในตอนนั้นครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทรงแสดงความคิดเห็นส่วนพระองค์ที่ไม่มีหลักฐานนะครับคือไม่ทรงเชื่อว่าในทหารเหล่านี้เนี่ยจะยอมเสี่ยงชีวิตกระทําการยิ่งใหญ่นี้นอกเสียจากได้รับการจูงใจ และก็สนับสนุนจากบุคคลผู้มีอิทธิพลและก็อำนาจในทางการเมืองนะครับอันนี้เป็นข้อคิดเป็นความคิดของเจ้าฟ้าจักรพงรศ์ภูวนาทซึ่งเขาไม่มีข้อพิสูจน์นะครับนอกจากนี้จากหนังสือเกิดวังปารุษซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์เนี่ยทรงอธิบายนะครับว่าสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงรศ์ภูวนาถพระบิดาเนี่ยมักจะทรงจดหมายเหตุรายวันอย่างละเอียดละอเสมอเสมอ,สมอทุกวันครับหมายถึงท่านบันทึกทุกวันครับ แต่กลับไม่มีบันทึกเกี่ยวกับเหตุการณ์กบฏรอสหนอ130ไว้เลยแม้แต่คำเดียวครับอันนี้ก็เป็นข้อน่าสังเกตรจริงๆนะครับจากเหตุการณ์กบฏรอสหนึอาเนี่ยทำให้เราเห็นว่าพระดาริที่ขัดแย้งกันระหว่างรัชกาลที่6กับสมเด็จเจ้าฟ้าจากาักรพงษ์ภูวนาถเนี่ยหากแต่สมเด็จเจ้าฟ้าจากาักรพงษภูวนาถทรงเป็นพระโสารานุชาก็คือเป็นน้องร่วมปัญญาเดียวกันนนะครับพระองค์จึงได้รับพระเมตตาจากพระเชษฐาเสมอมาครับ ขณะที่รัชกาลที่6เองก็ท่งมั่นพระไทยในความจงรักภักดีของพระนุชาครับดังจะเห็นจากพระราชหัตทะเลขาลงวันที่30พฤษภาคมรศ1 3 1นะครับในพระราชหัตทะเลขาและมีความอย่างนี้ครับบอกว่าว่าถึงคิดกบฏฉันก็ไม่กลัวเพราะฉันเชื่อว่ามีทหารของฉันที่พอจะปราบได้แต่ถ้าทหารพากันโกงอํานาจของฉันซะแล้วฉันก็หมดทางหวังเท่านั้นข้อนี้เล็กเล็กเนี่ยหมายถึงสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงษ์บัวนานะครับ ทราบอยู่ดีและเข้าใจอยู่ดีแล้วและเธอก็ได้พยายามแก้ไขความเข้าใจผิดในหมู่ทหารอยู่เสมอแต่ต่อมาครับคณะผู้ก่อการทั้งหมด23คนก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษในพระราชพิธีชัตรมงคลเมื่อเดือนพฤศจิกายน2467นะครับเมื่อครั้งที่ครบรอบ15ปีของการครองราชย์ของรัชกาลที่6ครับสมเด็จเจ้าฟ้าจาักรพงุ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ถ้าพูดกันตามภาษาพื้นพื้นคือน้องชายแท้ๆของรัชกาลที่6เนี่ยท่านทรงเป็นหัวเร่หัวแรงโดยเฉพาะในเรื่องของการปกครองพอสมควรทีเดียวนะครับก็ต้องยอมรับว่าท่านทรงมองเห็นสิ่งที่กําลังจะเกิดขึ้นแล้วก็พยายามที่จะให้ราชสํานักมีการปรับและก็เปลี่ยนแปลงบางอย่างให้เข้ากับยุคสมัยโดยเฉพาะความคิดของคนรุ่นใหม่ที่รู้จัก Republic และก็ปารีเมนตก็คือทั้งสังคมนิยมและก็ประชาธิปไตยในสปปจุบันนี้นะครับ และก็เป็นเรื่องน่าเสียดายทีเดียวครับเพราะว่าเจ้าฟ้าจักรพรมพูวนาท่านได้สิ้นพระชนลงก่อนจะสิ้นแผน่นดินราชการที่6นะครับก็เป็นเรื่องน่าคิดเหมือนกันครับว่าเจ้าฟ้าที่ทันสมัยแล้วก็ทรงเฉียบขาดในหลายๆเรื่องอย่างพระองค์ท่านเนี่ยถ้าท่านยังทรงพระชนชีพอยู่ต่อมาในฐานะองค์รัชทายาทของท่านเนี่ยเหตุการณ์เมื่อ2475จจะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือเปล่านะครับหรือถ้ามีจะเกิดอะไรขึ้นหรืออาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงก่อนหนะ้านั้นแล้วก็ได้เรื่องนี้น่าคิดนะครับ เพียงแต่ว่าข้อขัดแย้งที่ผมกำลังพูดถึงระหว่างเจ้าฟ้าจัก,กรพงค์วูนารกับประชกันที่6เนี่ยเป็นข้อขัดแย้งที่ทําให้เรามองเห็นว่าแม้แต่พระมหากษัตริย์ก็ทรงมีกัละยาณมิตรที่เตือนพระองค์อย่างจริงใจก็คือพระนุชาพระองค์นี้นั่นแหละครับขอบพระคุณที่ติดตามคนติดเ่านะครับผมแนบช่องทางการติดต่อคนติดเล่าว้ทางกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอพระคุณในทุกๆความคิดเห็นและข้อมูลใหม่ๆนะครับรวมถึงรูปภาพซึ่งผมโพสวต์ใน Facebook Fan Page คู่ขนานไปกับการโพสต์คลิปนี้ทุกคลิปแล้วนะครับวันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับผมปิงปองสวัสดีครับ